สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมิ้นจะพามาชมรถคันแรกของเรานะคะที่เราซื้อมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายเริ่มต้นมีอะไรบ้างแล้วก็เราประหยัดเงินตรงไหนบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ตอนแรกที่ซื้อเนี่ยก็คืออย่างที่บอกนะคะ คือตอนแรกอะทำแล้วมันเจ๊งไปใช่ไหมคะ แล้วก็ได้เงินทุนฟรีมาช่วยในการซื้อรถคันนี้ คอนเซปต์ของร้านเราเราขายเครปนะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมาก คอนเซปต์ก็คือเราขาย savory ก็คือไส้เค็ม แล้วเราก็ขายไส้หวาน เรามีไปขายตาม Farmer Market นะคะ ซึ่งเราจะขายได้ทั้งไส้เค็มและไส้หวาน แล้วเราก็มีไปขายตามบริษัท ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นไส้เค็ม แล้วเราก็มีเป็น catering นะคะ ก็เป็นพวกงานแต่งงานงานปาร์ตี้ต่างๆ อันนี้รถคันนี้นะคะเป็นเราซื้อมาเนี่ยในราคาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งตอนที่ซื้อเนี่ยรถมีสีม่วงอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่ม่วงนี้ อันนี้คือเราได้ทุนมาแล้วเราก็ได้ทุนมาทำสีฟรีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้ป้ายของร้านเราเนี่ยจริงๆแล้วเราออกมาไว้ข้างหน้า ป้ายนี้ก็ได้ฟรีเหมือนกันค่ะ เพราะว่าที่ Farmer Market เนี่ยเขาให้ทุนทำป้ายฟรี ก็เลยได้ฟรีนะคะ ทีนี้เรามาดูว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะคะ ไม่ใช่บาท หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญเนี่ยได้อะไรมาบ้าง ก็คือรถเขาคือมันจะมีคนที่เขาทำรถ food truck ขายอยู่แล้วนะคะ คือเขาก็จะไปซื้อรถเก่ามาใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เอามาทาสีใหม่ แล้วก็ทำ อ่า อันนี้คือที่มาด้วยก็คือเขาจะทำเคาน์เตอร์ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็มีซิงค์น้ำอะไรเขาทำให้เรียบร้อย แต่ไม่มีอุปกรณ์นะคะ อ่า hood ก็มีให้ แล้วก็โต๊ะพวกนี้คือเขาทำให้ อุปกรณ์เนี่ยเราซื้อเอง สรุปก็คือในนี้นะคะ เราจะซื้ออุปกรณ์อยู่สามอย่าง ก็คือเราซื้อเตาเนี่ย เพราะว่าเวลาเราทำ อ่า อาหารเช้าเนาะ ทอดไข่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มาลงที่เตานี้ แล้ว ตู้เย็นตรงนี้ก็เป็นของที่เราหยิบใส่เครปของเรานั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง หน้าต่างเนี่ยเราซื้อมาทำติดเองนะคะ เพราะว่าหน้าต่างที่เขาทำมาให้ จริงๆแล้วเขาตัดหน้าต่างมาให้แต่ว่ามันเล็กนะคะ ก็เลยติดเอง อุปกรณ์ที่เราซื้อก็จะมีเตานี้นะคะ ประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ เตาเครปเนี่ยซื้อต่อเขามานานมากแล้วนะคะ จากร้านเครปที่คนอื่นเขาเจ๊งไป เราก็ซื้อต่อเขามา ห้าร้อย เหรียญ แล้วก็ตู้เย็นเนี่ยประมาณ หนึ่งพัน เหรียญ ทั้งหมดนี้ก็ประมาณอีก สองพันห้าร้อย เหรียญแล้วเนาะ แล้วก็เราก็ต้องซื้อเครื่องปั่นไฟ ตัวนี้ก็แค่ประมาณรู้สึกว่าประมาณพันเหรียญเนาะ คือตอนนั้นน่ะเอ่อตอนที่ทำร้านเจ๊งไปใช่ไหมคะ เราก็ขายรถเทรลเลอร์ไป แล้วก็เอาเงินมารวมกับที่ทำโครงการ ไอ ดี เอ ก็คือได้เงินทุนของรัฐบาลมาช่วยเนี่ย มันก็มีอยู่ประมาณ สองหมื่น เหรียญ ซึ่งมันก็พอดีกับการซื้อรถ food truck คันนี้ รถ food truck คันนี้เป็นรถค่อนข้างเก่า ในคลิปต่อๆไปจะมาคุยให้ฟังว่าถ้าเราไปซื้อรถเก่าเข้ามามันมีปัญหาอะไรบ้าง รถคันนี้ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ no หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ซึ่งก็นานมากเก่ามาก เอ่อ ซึ่งพอซื้อมาเนี่ยปัญหามันก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเริ่มทำ ตอนที่เริ่มทำเนี่ย ก็ตั้งปณิธานไว้เลยว่าเราจะต้องประหยัดที่สุดเท่าที่ประหยัดได้ในตอนเริ่มต้น เพราะว่ามันมีเรื่องให้ใช้เงินตามมาอยู่เรื่อยๆ หลายคนที่ไปต่อไม่ได้ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าก็คือเงินมันหมดใช่ไหมคะ แต่ว่าของเราอะโชคดี เพราะว่าเราไม่ได้เริ่มลงทุนด้วยเงินที่เยอะนะคะ คือกฎข้อแรกคือเราเอาของฟรีก่อน แล้วอันที่สองก็คือเราทำอย่างประหยัด สุดท้ายเนี่ยเราก็มีเงินถ้าเกิดว่ามันเหลือที่จะปรับปรุง ถ้าเกิดว่ามันต้องการเปลี่ยนแปลงอะไร มันก็จะทำให้เราสามารถทำยังทำธุรกิจต่อไปได้ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้โอ้ขายดีตั้งแต่เดือนแรก สองเดือนแรก สามเดือนแรกนะคะ เพราะว่าคนที่ทำกิจการฟู้ดทรัคก็รู้ว่าถ้าหน้าหนาวอ่ะ มันก็ขายได้ลดลง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีคล้ายๆกับว่าเงินสำรองเตรียมไว้นะคะ อันนี้หน้าต่างอันนี้ที่บอกไปเมื่อกี้เราซื้อออนไลน์มาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญ แล้วเราก็ให้เพื่อนของเราตัดแล้วก็มาติดให้นะคะ โชคดีที่มีคนรู้จักที่มีความรู้ แต่จริงๆแล้วมีคนไทยหลายคนเหมือนกันที่เขารับจ้างทำอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ ก็คือช่วยประหยัดเงินเราไปได้เนาะ แล้วถามว่าเออทำไมประหยัดแล้วถึงต้องไปซื้อหน้าต่างที่เขามีให้อะมันอันน้อยใช่ไหม แต่เราไปซื้อหน้าต่างอันใหม่ออนไลน์แล้วก็ให้เพื่อนมาติดให้ ซึ่งมันก็ราคาพันกว่า แต่เราคิดว่ามันมีความสำคัญกับการขายเครป คนที่เขาซื้อเครปอะเขาก็ต้องอยากเห็นใช่ไหมว่าเราอะทำเครปของเขามันเหมือนเป็นความสนุกเป็นความอะไรของเขาอะ ตรงเนี้ยเราถึงยอมจ่าย ถ้าไม่งั้นเราก็ไม่มีทางยอมจ่าย แต่ว่าบางทีเนี่ยเออลองคิดสิว่าเราไปซื้อเครปแล้วเราก็อยากเห็นคนเห็นเขาทำเครป ถ้าถ้าเราแบบมีหน้าต่างที่เล็กนิดนึงอะเราก็คนมันก็เหมือนแบบว่าเออไปซื้อมาจาก Fred Meyer ก็ได้ไหมไอ้ crepe shell แล้วก็มาทำเองที่บ้านมันก็คงเหมือนกัน เราก็เลยคิดว่ายอมเสียเงินตรงเนี้ย อันเนี้ยเป็นเป็นอย่างเดียวที่เรายอมเสียเงิน ตอนแรกที่ไปซื้อรถมานะคะ เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไร เพียงแต่ว่าเราอะเจอไอ้รถคันนี้ที่ Craig- บน Craigslist แล้วมันก็เหมือนกับว่ามันมีอะไรมาค่อนข้างที่จะครบอะเราแค่ไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็มาใส่เราก็คือไปขายได้เลย เราทำให้เราตัดสินใจซื้อแล้วก็ราคาใน หมื่นห้าพัน เนี่ยมันเป็นราคาที่เราคิดว่ามันดีเราสามารถซื้อได้ เราก็เลยตัดสินใจซื้อแค่นั้นเอง แล้วรถเนี่ย รถมาในสีม่วงอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเป็นสีที่เราไม่ชอบ แต่ว่าถ้าเราไปทำสีอื่น การทำสีรถแพงมาก ทำอันนั้นก็เป็นข้อหนึ่งที่เราเลือกใช้สีม่วง อันนี้เป็นสีม่วงอีกสีหนึ่งแล้วที่เราพอดีได้ทุนมา เราก็เลยไปทำสีใหม่ เราก็เลยใช้สีม่วงตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา คือเราก็พยายามเหมือนปรับ เอ่อ แบรนด์ของเราให้มันตรงกับสีม่วง เพราะว่ามันจะได้ประหยัด ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ work เพราะว่าไม่ค่อยมีรถคันไหนสีม่วง เราขับไปไหนคนก็จำได้ แต่อันนี้มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งใจ เราไม่ได้คิดมาก่อน แต่เราก็สามารถในตอนหลังอะเรามาทำให้มัน work ได้ แต่ว่าไอ้ตอนแรกอะถ้าเราใช้เงินไปหมดแล้วอะเราไม่สามารถที่จะเริ่มได้ เพราะฉะนั้นเราประหยัดไว้ก่อน แล้วอะไรที่เรามาปรับปรุงทีหลังได้ อันนั้นอะเราค่อยทำ อันนี้ก็คือคอนเซปต์ที่เราเริ่มมา แล้วรู้สึกว่ามันก็ work จริงๆ เพราะว่าเราก็อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ก็เป็น เอ่อ จริงๆแล้วประมาณแปดปีที่เราซื้อรถคันนี้มา ซึ่งมันสามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้ก็คือ เอ่อ แฟนกับตัวเองเนี่ยคือทำ ทำแค่รถ food truck เราไม่ได้ทำงาน full part time หรือว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย เราทำอันนี้ full time พอเรา เอ่อ เอ่อ ทำให้เพื่อนมาทำก็คือให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยเดิน propane propane line ให้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ส่วนไฟฟ้าเนี่ยเขามีให้พร้อมแล้วก็คือแค่ propane line แล้วเราก็เอา เอ่อ แผนเนี่ยแผนผังของรถเนี่ยไปขอใบอนุญาต ซึ่งเขาก็จะมีเรียกว่า plan review ก่อน พอเราผ่าน plan review แล้วนะคะ เอ่อ inspector ก็เข้ามาตรวจ พอเข้ามาตรวจเสร็จเราก็ไปขายได้เลยนะคะ ส่วนนั้นน่ะแล้วเออเราก็จ่ายเป็น license เป็นรายปีใช่ไหมคะซื้อทั้งทั้ง plan review แล้วก็ license เนี่ยก็ประมาณ สองพัน เหรียญ เพราะฉะนั้นทั้งหมดมันก็อยู่ในงบที่เราจัดไว้ก็คือประมาณ สองหมื่น เหรียญนะคะ รวมกับค่าที่เราอาจจะต้องไปซื้อของเพื่อไปขาย แต่ว่าไอ้ของอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ย เนื่องจากว่าตอนแรกเราขายเครปอยู่แล้วที่เจ๊งไปเราก็สามารถนำยังสามารถนำกลับมาใช้ได้นะคะ คือประหยัดอะไรได้ก็ประหยัดไปก่อน แล้วก็ถ้ามีอะไรที่ขอทุนได้จริงๆแล้วอะทุนมันก็มีเยอะ เราก็ขอทุนฟรีเพื่อมาช่วยเหลือ เพราะว่าใน การที่ขายเครปมานานหลายปีมากๆเนี่ยก็เริ่มเรียนรู้ว่ามันก็ต้องมีอะไรที่พัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปด้วย แล้วก็มันก็ต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นอะไรประหยัดได้เราก็ประหยัดไปก่อน แล้วก็ถ้าเกิดว่าส่วนไหนที่ต้องเราต้องลงทุนเราก็ค่อยลงทุนนะคะ จริงๆเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำไม่ยากนะคะไอ้สร้าง food truck เนี่ยแล้วก็ใช้เงินลงทุนไม่เยอะ แต่ว่าไอ้พอเราเริ่มทำแล้วอะต่อต่อไปอะมันก็ค่อนข้างที่จะมี challenge มาให้เราอยู่เรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะพาไปดูว่าเวลาเราไปขายของจริงๆอะมันเป็นยังไงนะคะ นอกจากค่าใช้จ่ายที่บอกมาทั้งหมดแล้วยังมีค่าใช้จ่ายอีกนะคะ และก็สำคัญมากด้วยก็คือ ค่าประกันก็ต้องมีประกันของตัวรถเองเป็น commercial auto insurance แล้วก็มีประกันของธุรกิจก็คือ liability insurance นั่นเองนะคะสองอันนี้รวมกันตอนนั้นมีรถคันเดียว แล้วก็ประกันก็จะเป็นไปตามรายได้ที่เราจ่ายทั้งหมดที่เราขายได้ทั้งหมดก็ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะคะ บวกไปกับราคาของอื่นๆที่ว่ามาแล้ว มันก็เกิน สองหมื่น เหรียญไป เพราะฉะนั้นก็ในส่วนตัวเนี้ยก็ต้องไปดึงเอาเงินเก็บออกมาใช้นะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนนึกไว้เสมอว่าการทำธุรกิจใดๆก็ตามแต่ส่วนใหญ่แล้ว เงินลงทุนมันจะใช้มากกว่าที่เราคิดไว้ แล้วก็ต้องมีเงิน emergency fund ไว้ด้วยนะคะ เผื่อว่าเงินมันไม่พอจะได้ทำธุรกิจต่อไปได้เนาะ ในท้ายของคลิปเนี่ยมีตารางสรุปราคา food truck แล้วก็อื่นๆของเราไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจก็รอชมท้ายคลิปได้ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ